อ่าโอเคฮะมาถึงก็เดินมาอย่างนี้อ่าชักปืนออกมายิงสิครับผมเพื่อเปิดประตูโอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะผมอยู่กับกันเกมเช่นเคยนะผม อี พี สอง โอ้โห รถมันถูกโจมตีเหมือนจะหักหลังกันเองเพื่อที่จะเอาของไปนะอืม อี พี ที่แล้วพระเอกเราตามเนี่ยมาในเมืองครับผม โอ้นี่เมืองหลวงนะ เหมือนจะเป็นพวกเมืองแบบอันธพาลวะโอ้ยพวกนี้แม่ง มาเฟียเลยวะเอกเดินโดดลงมาอย่างนี้ ใช่แน่นอนฮะ มา โอเค ปึ๊บ จัดไปเก็บ
敵が追ってきてる。
โอเคยิง combo ไปเลย combo มามาจัดไปครับ รัวๆเลยรัวๆเลยอย่างนี้รัวๆเลย มานี่มึงมานี่เดี๋ยวนะกดห้าอ๋อกดกดห้าคือแบบ อืม เดี๋ยวนะ มาผมขอ ระเบิดพลังกูขอท่านี้แบบว่าท่านี้ดีกว่าเออ Gunfire ครับมาโอเค Gunfire ว่ะอืม มายิงยิงยิง
敵が攻め込んできてるよ。
เฮ้ย เฮ้ยโอเคกระเด็นไป โอ้โหอยู่กันเยอะมึงจรวดพลิก ยัดหน้าไปเต็ม ล่วง มามาโอเคขอ Gunfire หน่อย มา Gunfire นี่คือแบบว่าเราจะยิงแรงขึ้นนะผม มาครับ ยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ อ๋อชิปกระโดด โอเค แต่ผมว่าผมกระโดดจำสูงเยอะกว่า <laughs> มาฮะ ไปครับ แล้วกูต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อืม ตรงนี้ละมั้ง เหมือนจะต้องไปทางไหนวะอืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไป ทางนี้ แล้วเปล่า ใช่แหละ เออใช่จริงด้วย <laughs> เฮ้ย มามาผมก็เจอตีนแล้วผมอันนี้มึงมึงยืนอะไรเนี่ยอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหม มาไปไกลมึงไปไกล ไปไกลเลย มา จอยได้ โอ้โหอยู่เยอะจริงมามานี่มานี่มึงอืม ระเบิดให้หมด เฮ้ยอืม โอเคมา ยิงยิงยิง ปึ๊บ จับยิงซะมา อะไร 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 หมดยัง หมดหรือยังเนี่ย อื ยิงยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อนไม่ทำไมเราใช้ skill ไม่ได้วะท่านผู้ชม อันนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อนมานี่ปึ๊บยิงหัวซะ เออมา โอ้โหระเบิดคอมโบคมจอยดีกว่าอย่างนี้มาดิมาดิมาดิมามายิงยิงยิงโอ้ยิงรัวๆครับท่าสวยมากตอนนี้ โอเคไป
グレイブ、気をつけて。
เจ็บ เฮ้ย กระโดดทัน เฮ้ยคลิกขวาปึ๊บ ยิง โอ้โหแน่นอนจริง เดี๋ยวนะ แล้วทำไมเราจะคลิก โอ้โหใช้ skill ไม่ได้ลำบากใจมากตอนนี้มา อืมมาคอมโบคมจอยมามารัวๆจังหวะนี้ ปึ๊บยิงปึ๊บยิง มามาไอ้เชี่ยนี่อือหืออืออือยิงทีละนัดมา มึงอะไร อะไร อืม ตัวแตกไว้มา ปึ๊บ
気をつけてグレイブ、屋根の上よ。
กูดึงไปหามึงก็ได้อืมปืนฟาดแม่ง มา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  มา มาอยู่ไหนกัน โอ้โห อยู่ข้างบนกันหมดเลยนะ มา หมดยัง มาเดี๋ยวกูจะป้องกันให้อืมหลับไปมึงอะ โดนบอมตัวเองซะ <laughs> วันนี้ยิงหัว เดี๋ยวยิง มานี่พุ่งไปอืมฟาดนะ มาครับมา มาเฮ้ย จับยิงหัวซะ เฮ้ยอืมไปไกลไปไกลไปไกลอืม มาครับมาโอ้มันครับ ยิงทะลุปูโป่งหมดเลยวันนี้ อะไร อะไรยิงยิง มานี่มึงจับยิงหัวซะโอเค โอ้ อือหือโอ้ยอือหือ ดูแม่งยิงเลย เดี๋ยวอือ เดี๋ยวอืม ยิงไปอยู่กันเยอะเกินบางทีอะ มานี่อืม อืม เออ เออ อืมหมดยัง หมดยัง
グレイブ、あそこに出口があるよ。
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตามมากันทำไมเนี่ยพวกมึงเนี่ยฮะ อืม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 โอเคหมดแล้วนะ โอ้โหกดกระโดด super jump แม่ง เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคมานี่มึงอืมจับยัดซะ โอ้ยเฮ้ยเออเออ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว จับยิง เก็บ เดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้คือแบบโอ้ย เฮ้ยกระโดดไปก่อน ผมก็กระโดดจังเลย กดผิดมากเลยนะตอนนี้ มันครับมันปุ๊บ จับฟาดเฮ้ยโอ้โหระเบิด มากันเยอะไหมบางที อืมอืมอืมกระเด็น เฮ้ย เฮ้ย มานี่มึงมานี่อืมอืมหนีไปก่อนมา มา มาพวกมึงมา มา ขอจัดหน่อยขอจัดหน่อยมึงอืมอืม หมดแล้วนะ เพลงอย่างมันครับ อ่าเอาไป นั่นแหละมาครับ โอ้ย มานี่ครับขอไปใกล้มึงอืม จับนะระเบิดไว้ โหดิชิต กูต้องพูดคำนี้ไหมเนี่ย มาดิมาดิ มุบยิง ทำไมใช้ skill ไม่ได้วะท่านผู้ชม ผมไม่รู้อ่ะ อืม ปึ๊บ มาเฮ้ย อืม อ๋อเราไม่มีหลอดเหรอ โอเคไปไหนต่อนะครับเนี่ยจังหวะนี้ลงไปข้างล่างโอเคมา มามาเข้ามามึงอืมอืมจัดไป อยู่เยอะอย่างนี้อืม มาจัดไปครับอืม
やるじゃない。
เข้า cutscene ครับผม อย่าบอกนะต้องเข้ามาในท่อระบายน้ำอ่าโอเคฮะอันนี้เราก็ลงมาในท่อระบายน้ำแล้วครับ อืมหน้าทางเข้า
もうすぐにばんめの目標を狙うわ。
คือในท่อระบายน้ำเหมือนเป็นห้องใต้ดินอ่ะอืมเหมือนเป็นตึกใต้ดินนะนะ อ๋อโอ้ย <laughs> มีการระวังระบอกเหม็นขี้ <laughs> โอเค ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนปืนแล้วนะครับผม เฮ้ยเปลี่ยนปืนว่าเปลี่ยน skin โอเคมายิงยิงเฮ้ย มาครับมาจัดเลยเราเปลี่ยน skin ปืนหมดเลยนะผมมาครับมา มาโอเคเพื่อสร้างสีสันให้กับตัวละครนะผมมา มานี่มึง มึงมานี่ มานี่ ไปครับ ไป ยิง ยิง ยิงเฮ้ยอืมอืมอืม อืมลองท่าใหม่หน่อยปุ๊บ โป้งระเบิดโอ้ยแรงเว้ย เฮ้ยท่าที่สองผมตั้งชื่อไว้เป็นในนี้ดีกว่าวะ Hammer Gun เออ Hammer Gun นะครับผมแต่ตอนนี้ขอ Gunfire หน่อยมาครับ โอเค อยากจะให้เพื่อนๆน้องๆช่วยตั้งชื่อท่าผมด้วยนะผมมีห้าท่าเลยนะเดี๋ยวท่าใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะให้โอเคคิดคอนเทนต์ได้แล้วเดี๋ยวให้น้องๆคิดท่าให้ผมดีกว่านะผมถ้าใครชอบก็คือแบบว่าเออช่วยผมคิดท่าหน่อยนะเม้นให้ผมหน่อยนะครับผมแต่ตอนเนี้ยโอ้ย มาครับมามาแต่ตอนเนี้ยฆ่าพวกแม่งก่อน combo คมจอยไปมาจัดมามานี่ขอไปใกล้ๆหน่อยมึงมามานี่มึงเน่าซะอืม อืมเฮ้ยกระเด็นไปอืมอืมอืม มาหมดยัง ไปครับเดินไปครับ เดินมาโอ้โห มายิงลองอุอะไรลองอุอะไรลองอุอะไร อืมอืมกระเด็นไปมึง มา โอเค combo คมจอยขอ fire gun หน่อยเออมาครับ มาโอ้ fire gun แล้วเรายิงแรงขึ้นนะครับผม มาอืม โอเคกล่องเปิดไม่ได้ได้แต่ยิงเดียว ไปทางนี้โอเคมา มาเปิดอันโอ้โห รอรออืม ฟาดซะมานี่มึงหืมเดี๋ยว มานี่ยิงโอเค จัดไป combo คมจอยไปครับเบิบเบิบเบิบ มาอะไรอะไร เออ มึงยืนอยู่คนเดียวนี่มึงใจมากเลยเนี่ยหืม อ่าล้มตายซะ ไปครับ หยิกอือหืออือหืออย่างนี้ก็ต้อง hammer gun ครับ อืมโอเค มาตอนนี้ใช้ท่านี้ไปก่อนนะผม hammer gun นะครับมานี่จับที่คอซะ มาครับมา combo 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 ไปเออมาระเบิดหมดอะ อะไร อะไร โอ้ย fire gun หน่อยอ้อมา ชาร์จชาร์จมึงอืมเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จ ชาร์จขอเน้นเน้นขอเน้นเน้นอืมมามา มา กาดหมดวันนี้มึงอืมฟาดฟาด อ้าวอ้าวงงงง งงเอานี่ไปมึงจรวดคิกอืมเรียบร้อย หลับหมดไหม หลับหมดไหมมา มาครับมา อืมอืมอืม โอเคหายหมดแล้วไป โอ้อยู่กันมางี้มึงอืมลูกซองให้มึง hammer ปุ๊บไปเรียบร้อย มามา มาแล้วก็ตามด้วย fire gun มาครับยิงยิง โอเคโอ้โหเดินมากันเป็นเรียงเป็นตับเลย โอเคไปทีนี้ฮะ เข้า cutscene ครับผม เข้า cutscene โอ้โห ท่านผู้ชม ping อืม ได้ไป อ๋อคือเจอไอ้ตัวนี้แม่งก็ต้องแบบต้องหนีนะเพราะมันขว้างพิษ มาถึงก็เอาเลยเหรอ ฮะมาถึงก็เอากูเลยใช่ไหมโอ้โห อยู่เยอะอย่างนี้มึง hammer gun หน่อยดิมึงทุบไปอืมเปิด อืมไม่ได้การอะไรพวกนี้แม่งก็ต้องใช้ ทุบอีกทีนึงนั่นแหละตัวระเบิดไปมึง fire gun หน่อยเออ มายิงยิงยิง ยิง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 ครับยิงโอเคจัดไปจัดไปเน้นยาวๆเน้นยาวๆเน้นยาวๆโอเคฮะ มาครับมามาจัดไปมานี่มึงอืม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  ปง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  จับยิงหัวซะ อย่าบอกนะต้องสู้กับปิงโอ้โหฉันจะอ้วกเออเข้า cutscene ครับผมเฮ้ย แม่งมีกรงล้อ กูกลัวไหมเนี่ย เกตหนีเร็วโอเคกูหนีอยู่ คือคือกูตอนนี้กูหนีอยู่ มานี่มึงมา มากาดไปรัวๆครับกาดโอ้ มึงอยู่กันเยอะขนาดนี้เลยเหรอมึง hammer gun ทุบไปทีอืม แล้วก็ตามด้วย fire gun มาครับอืม มาที่ผมเรียก fire gun เพราะอะไรเพราะเกมนี้มันชื่อ Gun Game นะผมก็เลยตั้งชื่อตามท่าที่มันใช้นะครับมาครับ ไปตั้งชื่อท่าตามชื่อเกมนะผมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ รอ โอ้โหมันเอาเลื่อยมาถูเลยวะ อ่าหมดยัง โอเค คือกูต้องไปทางนี้แหละไปทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่ คือกูต้องไปทางนี้ มันให้มาทางนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่แม่งยังฆ่าไม่หมดมามามาพวกมึงมามา holy shit อะไร holy shit อะไรแล้ว เฮ้ยอืมอืมจับฟาดซะมึง มา มา หลับไหมหลับไหม ตัวขาดแขนขาดหมด กูต้องไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ตั้งนาน เก็บ รีบหนีเร็วไดจูบูโอเคมึงจัดหัวซะยิงยิง ยิงยิงเฮ้ยมา มาครับมา จัดไปรัวๆครับ แปลงร่าง ยิงมา fire gun แล้ว โอเคถ้าเราใช้ fire gun เราจะสามไม่สามารถใช้ท่าอื่นได้นะจะใช้ได้ทีละท่านะครับผม มาครับเฮ้ยโอเคกันไป มามามา มา ปึ๊บเฮ้ยโอเคปึ๊บ โป้งระเบิด อ๋อที่เราใช้ทีละท่าเพราะว่าไอ้จุดสีขาวๆตรงหัวกะโหลกของเราคือเรามีแค่เกรดเดียวนะเฮ้ยเดี๋ยวต้องอัพเดี๋ยวต้องอัพว่ะยิง ยิง มานี่มึง งงใช่ไหมยืนงงในดง กระสุนหรือเปล่า <laughs> โอเค ไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยเออ เออ hammer gun หน่อยมึงเจอทุบไปหู ระเบิดครับผมโอ้โห เก่งจริงๆไม่มีใครเก่งเท่ามึงแล้วเกฟ ไปไงไปทางนี้
グレイブ、
เกฟ
水回り気をつけて。
ระวังปิงนะอือโอ้ยปิง โอ้ยอยากขยงกูโอ้ มามากู fire gun รอเลยว้ามา มามากูกาดกูกาดรอกูกาดรออือมากันเยอะมึงมากันเยอะไปไหมเนี่ยอือแค่กูเล่นโหมดยากสุดมึงก็มากันเยอะเลยเลยเนี่ยอืมอ้าวเน่าไปมาเน่าไปมึง หมดยัง หมดไหม ไปทางไหนต่อ มากันทำไมให้กูแบบขยักขยงเนี่ยเออ เออเออ อันแน่ มีมีนินจาฮาโตริด้วยเลยเนี่ย ได้ได้มึงเอานี่ไปมึง hammer gun ทุบล่วง ล่วง อะไรเราว้า มายิงไม่ได้การเลยนะมาเฮ้ยอือหือกูกูก็กูก็มีการป้องกันของกูนะมึงแน่หลบได้ตีลังกาได้ด้วยมึงเออ บาย โอ้โห ไปยกันมาเลยอย่างนี้โอ้ยกูรังเกียจจริงๆเลยพวกปิงนี่ เออเฮ้ย combo คอมจอยมา มาเลยเออจัดไหม รู้เรื่อง ในแค่วิ่งในน้ำ น้ำขยะกูก็ขยะแขยงแย่แล้วเนี่ย โอ้โหมึงยังจะโผล่มาอ่ะ hammer gun ทุบอย่างเดียวครับตอนนี้อืมอืม เบิร์ด fire gun ต่อตามมา combo ไปเลยอย่างนี้ต้อง combo ไปเลย combo คอมจอยไปครับท่านผู้ชมมามากู combo ตรงนี้แหละกลางตรงนี้แหละมา มา มาล่วงไหมล่วงไหม มึงกระโดดใส่ใครไอสัตว์โอ้โหตายไปก่อนเลย ใช้จรวดคลิก ผิดเลยกูเอ้ยเสียดายไหม โอ้ยยังจะโผล่มาอีก เออ ทำกันทุบไปทีนึงรู้เรื่อง รู้เรื่องสิคะ รู้เรื่องสิจ้านายจ๋าเปิดให้กูได้ยังเนี่ยโอ้เราโดนพิษด้วยวะเข้า cutscene เฮ้ย อะไร ปึ๊บเฮ้ย ยิง อืมยิง โอเคไป ชิบหายแล้วมากันเยอะจริงๆมึงทุบ ทุบล่วง ทุบล่วงไปดิทุบล่วงไปดิมึงมานี่ ยิง ยิงอ้าวหลับหลับหลับ หลับทุบ hammer gun ทุบ ทุบ เรียบร้อย อืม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  อืมไอ้พวกปิงเมื่อกี้ กูเกลียดปิง เอออย่าบอกนะถ้าเราเล่นเกมนี้เราต้องเจอปิงแน่นอนครับเจอแน่นอนไม่เป็นไร ปึ๊บมานี่อืมอืม มา โอ้โหมึงเอานี่เป็นเต็มเลยอ้วนโปรโมชั่นมึงจรวดคลิก เฮียไม่โดนไม่โดนอ๋อโดนโดนถ้ามันหงายท้องงี้แสดงว่ามันโดน อืมมาโอ้ไม่ไหวแล้วว้าวมานี่มึง จับฉีกนะ มาไปเยอะกันไปอืม อะไรมึงกระเด็นไปนั่นแหละ อะไรมึงต้องเจอกูยิง มามาเออเออ เออ มาครับว้าย มามาระเบิดระเบิด มายิงไปยิงไปยิงไปโอเค มาครับมาครับมายิง ยิง ยิง เฮ้ยปึ๊บอืม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมึงเอาเริ่มมาเริ่มมาหั่นกูเลยมึงอืม เออ hammer gun ทุบไปทีนึง มานี่มึงอืมจับ นะ โอ้โหเยอะไปบางทีอะมากันเกรงใจกูหน่อยเอ้ยเฮ้ย fire gun รัวๆเลยยังวันนี้มาขอโบอมจอยไปอะไรคงพิษอะไรไม่กลัวกูเป็นอมตะ มา มามา อ่าฮะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ถ้าไม่หมดนี่คืออืม แล้วกูมาทางนี้ทำไม <laughs> โอเคต้องไปข้างหน้าเออ โอ้ไม่ลงยังไงก็ไม่ลง คือกูไม่ลงเด็ดขาด อืม โอ้เจอแยะ มา มาถ้าปิงประเทศไทยเป็นแบบนี้ผมว่าผมผมตายดีกว่าอือ กูไม่อยู่ประเทศไทยแล้วถ้าประเทศไทยมีปิงเยอะขนาดนี้นะผม <laughs> เป็นปิงกลายพันธุ์อันไหนไอ้อ้วนมึงมั่นใจมากเลยนะฮะ มึงมั่นใจรอยสักมึงว่ามึงเก่งกว่ากูเหรอ ฮะกูเป็นพระเอกนะกูเป็นแค่ลูกกระจอกให้กูมายิงข้ามเวลานั่นแหละ พวกมึงอะมามากันให้หมดไอ้พวกเวนเออ ระเบิดไว้ fire gun รัวๆ เจ็ดเร็วเออกูเร็วอยู่ตัวเนี้ยเออ อืมอืม เออ กูกูเร่งอยู่คือตอนเนี้ยคือกูเร่งอยู่ มาพวกมึงต้องเจอ fuck off อะไร fuck off อะไรอืมหืม อืมอืมระเบิด โอ้ย hammer ทุบซะเออ hammer gun เรียบร้อย เน่าไปที่โอ้ ไม่รู้แล้วกูไปแล้ว มานี่มึงขออีกทีนึง ไม่รู้แล้วกูไปก่อนละ <laughs> มาทางนี้ละ มาครับมามานี่ปึ๊บอืม อ่ามึงยิงมายิงมามึงยิงมาอืม เออ โอเค รอดครับ เปิด ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาอืมอืมมาทำไมให้อาบ้านนาเจอ hammer gun ทุบไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม อ่าเก็บ
敵が攻め込んできてるよ。
เออรู้แล้วกูกำลังไปทำให้มึงอยู่นี่อีห่าก็สั่งยังเออ เฮ้ย ปืนยิงครับ ปัง จบไหมจบนี่โอ้โอ้ย มา อืม fuck off กูอะต้อง fuck you พวกมึงเออเออ เออ อืม ว่ากู fuck off พวกมึงอะ fuck you เวนอืมเฮ้ย อะไรเออกระเด็นไป ยิงทำไมวะ โอ้โห มากู combo จอยตรงนี้เลยได้ไหมมาตาดเลย อืมอืมอืมหายหมด เคลียร์ตรงบันไดเรียบร้อย ไปทางไหน เฮ้ยไอ้อ้วนโอ้ยอ้วนมาสองทางเลยมาอ่ามึงเหลือมึงตัวเดียวแล้วใช่ไหมอะไร อะไร มามาอะไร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  เออไปครับ เดินไกลเนี่ยโอเคเข้า cutscene ครับผม เฮ้ย boss fight ปะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยกิเลนเหรอ อือเอาละครับแม่งสู้กันวะปับว้า
ギャンブルは大人気なの。
ไอ้พวกนี้เกมมารอน
されてる。
อืม
正面突破しかなさそうね。
พวกเกมมารอนมันกำลังแบบว่าทำ อะไรอ่ะ ต่างคนต่างชักปืน อ่าได้กูชาร์จรอเลยกูชาร์จรออืม ชาร์จรอเดี๋ยวนะชาร์จรอโล่ใช่ไหมมึงโล่ใช่ไหมมาเอานี่ไปกินเลยมึงจรวดคิกปับเรียบร้อยโอเค มาครับไปเยอะกันมามามากูเดินเลยกูเดินเลยอย่างเงี้ยกูเดินเลยกูเดินเลยกูเดินเลย มา โอ้โห อะไร อะไร อะไรล่ะพี่จ๋าพี่จ๋า มานี่มึงอืม ยิงไปครับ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  โอเค ไปทางไหนไปทางนี้เฮ้ยเดี๋ยวอืมยิงไปก่อนยิงไปก่อนอืมอืม อ่ะ โอ้ยเมื่อกี้กดกระโดด super jump แค่เพื่อชอบกดผิดมา combo คมจอยตรงกลางเพลิงนี่แหละพร้อม fire gun หน่อยเออจะได้มีเอฟเฟกต์ไฟโอ้ยังสวยตัวนี้ มาอืมอืมอืมหมดแล้วแค่นั้นเองโอ้โห อ่ะทำไมมึงไม่มากันทีเดียววะฮะเออมากันยิบย่อยอย่างเงี้ยกูขี้เกียจยิงนะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย หมดยัง อ่ามาทางนี้อ่าอ่าอ่าอ๋อเฮ้ย โอเค มานี่ยิง ยิง โอ้มันครับเกมนี้มีอะไรครับผมเดินยิง ยิงละหำเผากระท่อมเฮ้ยปับ โอ้ไอตัวนี้เป็นตัวชนะเหรอ อือเฮ้ย กระโดด ปั๊บว้า สู้กับใครอะ boss fight ครับเฮ้ย ได้เลย fire gun รอโอ้อามา มา เทประวังด้วย มันชื่อไอ้ มันชื่ออะไรไม่รู้อะอะไรการลอนการลอนไม่รู้ ตัดทดลองใช่ไหมมึงมามากูกาดรอกูกาดรอ อ่ากูรู้ ไอ้เชี่ยมึงอืมจรวดคลิกไว้อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่นน้ำแข็งด้วยแม่งพ่นน้ำแข็งได้ด้วยใช่ไหมมึง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง hammer gun ทุบไป นั่นละ มารัวๆเลยมึงรัวๆเลยมึง hammer gun ไปอีกนัดหนึ่งมึงอีกดอกหนึ่งไม่ใช่อีกนัดโอเค มึงแล้วก็ตามด้วยจรวดคลิกอืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย fire gun มึงจะเน่าแล้วใช่ไหมเลือดเหลือแค่นี้ใช่ไหมมึงมาเออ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  โอ้ยกูหนีก่อน มาไฟกับน้ำแข็งดูสิโอ้โหมึงดึง หมานี่นี่กูอยากบวกกับมึงว่ะกูอยากใส่หน้ามึงเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยอืมอืมอืมเฮ้ย กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้วเฮ้ยโดนแข็งเลยเออฮะโดนพิษด้วย เมื่อกี้มึงทำใครฮะอืม hammer gun ทุบอีกดอกหนึ่งมึงหลับนะ อืม เข้า cutscene หลับครับ แพ้ครับ อือหลับไป ผมอยากรู้ว่าถ้าสองตัวพระเอกเราจะสู้ได้ไหมได้เพราะมันขึ้นชื่อพระเอก เดิน เดินเหมือนกระเพกอะ แต่จริงๆไม่กระเพกครับเพราะว่าปืนมันหนักนะครับ <laughs> โอเค ครับผม ได้อะไรเนี่ย บี บี เอส เอส ได้ A นะผมโอ้โห โอเคครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผมโอเคฮะไว้เจอกันเกมหน้าครับผมแล้วก็เจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย